สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับหรือว่าต้องการจะซื้อที่ดินจังหวัดอุทัยธานีหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งเราก็มีที่ดิน เยอะแยะมากมายอีกหลายแปลงนะครับที่จะมานำเสนอกับท่านผู้ชมอาทิเช่นอย่างในวันนี้นะครับผมได้พาท่านผู้ชมต้องบอกว่าในวันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอทับทันนะครับซึ่งในส่วนของแปลงที่ดินเนี่ยใกล้กับตัวอำเภอทับทันเพียง4 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับอยู่ที่ในส่วนของตำบลทุ่งพึ่งนะฮะซึ่งผมได้พาท่านผู้ชมออกมาดูที่ดินในเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงครับขนาดของแปลงพื้นที่นะครับ14 ไร่ 1 งานกับอีก 70 ตารางวาเสนอขายนะครับในราคาไร่ละ 250,000 บาทแต่ความพิเศษสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเป็นที่ดินหน้ากว้างตลอดแนวความยาวหน้าแปลง 170 เมตรนะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่ 3 ไร่นะครับที่ถมเสมอถนนแล้วนะฮะแล้วก็ยังมีสระด้วยกันอีก 3 ลูกนะครับสระ 3 ลูกนี้นะฮะก็จะถูกขุดในลักษณะเป็นเหมือนคลองไส้ไก่นะครับที่สามารถที่จะกระจายน้ำในแปลงพื้นที่นะฮะใครที่กำลังมองหาที่ดินปลูกบ้านทำเกษตรนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมคลิปวิดีโอของพวกเราในวันนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะ พาท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปชมภาพมุมสูงในส่วนของแนวขอบเขตท่านผู้ชมครับสำหรับ การรีวิวของพวกเรานะครับก็อย่างที่บอก ในตลอดนะครับว่าเส้นสีแดงเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ขอบเขตแปลงที่ดินนะครับเส้นสีเหลืองเนี่ยจะเป็นในส่วนของทางสาธารณะนะครับหรือว่าถ้าเป็นเส้นสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเหมืองน้ำหรือว่าคลองน้ำสาธารณะเอาละครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้เราไปชมภาพมุมสูงในเรื่องของแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้กันครับ
ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ ต่อจะพา เดินช ม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับลักษณะของเอกสารสิทธิ์หรือว่าโฉนดเนี่ยก็จะเป็นไปในส่วนของภาพมุมสูงนะฮะที่ผมพาท่านผู้ชมไปดูมา ก็ต้องบอกว่าในส่วนของตอนนี้นะครับผมเดินอยู่บนทางสาธารณะ ซึ่งก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 4-5 เมตรนะฮะแล้วก็ หันหน้านะครับไปในส่วนของด้านของทิศใต้นะครับตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินเนี่ยจะอยู่ที่ 170 เมตร ในส่วนของ 170 เมตรนี้ต้องบอกว่าติดถนนคอนกรีตทั้งเส้นนะครับแล้วก็ในแปลงพื้นที่เนี่ยได้ทำการรังวัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ใช้ภาพมุมสูงนะครับต้องบอกว่าเราใช้ภาพมุมสูงในการประกอบการรีวิว เพื่อที่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพที่ชัดแล้วก็มีความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับในส่วนของตรงนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นพื้นที่เสมอถนนนะครับ อยู่บนเนื้อที่ 3 ไร่นะครับที่ทางเจ้าของเนี่ยได้ถมสูงเสมอถนนเอาไว้นะฮะท่านผู้ชมสามารถที่จะปลูกบ้านนะครับหรือว่าจะปลูกในส่วนของพืชผักสวนครัวในบริเวณนี้ถือว่าสวยเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ไปในส่วนของทางด้านของทิศตะวันออกนะครับซึ่งผมก็จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นสระลูกนี้นะครับ สระลูกนี้นะฮะก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับซึ่งทางด้านทิศตะวันออกนี่ก็จะติดในส่วนของแนวเพื่อนบ้านนะครับตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 130 เมตร นะครับแล้วก็จะขุดลักษณะเป็นเหมือนคลองไส้ไก่นะฮะแล้วก็เชื่อมนะครับมาทางด้านของทิศเหนือนะครับซึ่งทางด้านของทิศเหนือนี่ก็เป็นไปตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนคลองไส้ไก่นะครับสามารถที่จะกระจายน้ำเวลาที่ท่านผู้ชมปลูกต้นไม้นะครับก็สามารถที่จะดึงใช้ประโยชน์ได้ในแต่ละในช่วงของเขานะครับเวลาที่มีน้ำนะฮะ สามารถดึงน้ำนะครับหรือว่าจะตอกบ่อบาดาลก็ได้นะครับกับพื้นที่โซนนี้ ทางด้านของท้ายแปลงที่ดินทางด้านทิศเหนือนะครับตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 230 เมตร มันก็จะเชื่อมมานะครับทางด้านซ้ายมือของจอท่านผู้ชมเนี่ยแล้วก็จะมามุมในส่วนของต้นตาลนะครับ ทางมุมของต้นตาลเนี่ยจะมีสระน้ำทั้งหมดด้วยกัน 2 ลูกนะครับก็จะมีขนาดลูกใหญ่แล้วก็ต้องบอกว่าลองลงมาอีกนิดนึงนะฮะแล้วก็ในวันนี้ที่ผมมาถ่ายทำนี่ก็มีนกเป็ดน้ำนะครับในส่วนของธรรมชาติก็ต้องบอกว่าดีนะครับกับพื้นที่โซนนี้ใครที่อยากได้ที่ดินปลูกบ้านทำสวนนะฮะก็มีเวลาก็แวะมาดูมาชมกันได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่านะฮะ ตลอดแนวความยาวนะครับทางด้านของทิศตะวันตกนะครับตลอดแนวเนี่ยจะอยู่ที่ 150 เมตร ที่ดินเนี่ยขึ้นตรงกับอบต.นะครับเป็นในส่วนของตำบลทุ่งพึ่งนะครับต้องบอกงี้อำเภอทับทันนะครับจังหวัดอุทัยธานีสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่ 40 เมตร แปลงเนี้ยไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะครับในส่วนของน้ำประปาไฟฟ้ามาถึงแล้วนะครับสามารถที่จะต่อขอขยายนะครับใช้ในแปลงที่ดินได้ ห่างจากถนนลาดยางนะครับ เส้น บ้านทุ่งพึ่งทับทันนะครับ เข้าเลี้ยวเข้ามาเนี่ยประมาณ180 เมตรนะครับ ก็จะถึงในส่วนของแปลงที่ดินนะฮะก็จะมีลักษณะแบบนี้ ห่างจากตัวอำเภอทับทันนะครับอยู่ที่ 4 กิโลเมตร หรือว่าถ้าเราจะวิ่งกลับไปที่ในส่วนของตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็ประมาณ 17 กิโล ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับแล้วก็เดินทางมาเนี่ยประมาณ 220 กิโลเมตรนะครับซึ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้ สระครับ เป็นสระน้ำนะฮะที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามของแปลงที่ดินเขาน่าจะขุดเอาไว้บนเนื้อที่ประมาณ 3 ไร่นะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ทำปีลักษณะเป็นเหมือนสวนเกษตรนะครับมีทั้งต้นมะม่วงมะนาว มีมะพร้าวนะครับแล้วก็มีต้นตาลนะฮะที่เราสังเกตแล้วก็แอบมองอยู่ในตอนนี้ แต่ไม่ได้เข้าไปนะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมเนี่ยเข้าไปไม่ได้เข้าไปนะครับ แอบดูจากตรงนี้นะจากบริเวณหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่าเรามีพื้นที่ 3 ไร่นะครับที่ถมสูงเอาไว้เสมอถนนนะครับ ถ้าเราดูจากแนวหรือว่าในวิดีโอของเราในตอนนี้นะครับ ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับได้ถมสูง ซึ่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราแพนกล้องมา ซึ่งตรงนี้ นะฮะ เป็นพื้นที่ เก่านะครับที่ไม่ได้ถมนะฮะตรงนี้นะท่านผู้ชมนะตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่มีลักษณะเป็นพื้นที่ราบนะครับ ลักษณะของดินพื้นที่โซนนี้นะครับก็จะออกเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ สามารถที่จะทำการเกษตรทำการเพาะปลูกได้นะครับ แล้วก็มีสระทางด้านหลังตรงนู้นนะครับ เป็นสระของเพื่อนบ้านนะครับ ผมก็แอบสังเกตเห็นว่าเขาทำสวนมะม่วงนะครับ แล้วก็มีมะนาวนะครับ ก็เป็นการอะไรที่ยืนยันได้นะครับ ว่าในพื้นที่โซนนี้สามารถที่จะในส่วนของเกษตรได้ ถือว่าเป็นที่ดินที่ครบนะครับเป็นที่ดินหน้ากว้างนะครับ แล้วก็ถมเสมอถนนบนเนื้อที่ 3 ไร่ มีสระด้วยกันทั้งหมด 3 ลูกนะครับ แล้วก็ขุดลักษณะเป็นเหมือนคลองไส้ไก่ที่กระจายน้ำนะครับ ใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินได้ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่าง หรือว่าต้องการขุดสระถมดิน หรือว่าอย่างใครซื้อไปแล้วนะครับ อย่างแปลงเนี้ยอยากจะมาพัฒนานะครับ เราก็มีในส่วนของบริการหลังการขาย เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ สามารถนัดดูที่ดินได้ทุกวันนะครับ ในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน EP หน้า สวัสดีครับ